มนุษย์ทุกคนล้วนมีจุดจบเดียวกัน ไม่ว่าเราจะจนหรือรวย หรือมีฐานะทางสังคมอย่างไรก็ตาม ฐานะสูง ฐานะต่ำ เราทุกคน ทุกชาติ ทุกภาษา ทุกเผ่าพันธุ์ ล้วนมีจุดจบเดียวกัน และจุดจบที่ว่านั้นคือความตายครั้งที่สอง ข้าพเจ้ายังเห็นบรรดาคนตาย ทั้งคนใหญ่โตและคนเล็กน้อย ยืนอยู่หน้าพระที่นั่งนั้น แล้วหนังสือต่างๆก็ถูกเปิดออก และหนังสืออีกเล่มหนึ่งก็ถูกเปิดออกด้วย คือหนังสือแห่งชีวิต คนตายก็ถูกพิพากษาตามการกระทำของเขาทั้งหลายที่เขียนไว้ในหนังสือเหล่านั้น ทะเลก็ส่งคืนคนตายที่อยู่ในทะเล ความตายและแดนคนตายก็ส่งคืนคนตายที่อยู่ในนั้น แต่ละคนก็ถูกพิพากษาตามการกระทำของตน แล้วความตายและแดนคนตายก็ถูกโยนลงไปในบึงไฟ บึงไฟนี่แหละคือความตายครั้งที่สอง และถ้าพบว่าใครไม่มีชื่อจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิต เขาก็จะถูกโยนลงไปในบึงไฟ พี่น้องที่รักครับ นี่คือการสำแดงของพระวิญญาณของพระเจ้า ซึ่งพระองค์ได้ทรงสำแดงแก่ยอห์นสาวกของพระเยซู และท่านได้บันทึกให้เราทราบ ให้เรารู้ ให้เราเห็น ให้เราอ่านนะครับ ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ ยี่สิบ ข้อที่ สิบสอง ถึง สิบห้า พี่น้องที่รักครับ เมื่อเราฟังมาถึงเวลานี้ อย่าเพิ่งหมดหวังหรือสิ้นหวังแต่ประการใดนะครับ จริงอยู่ที่ผมได้กล่าวได้เรียนให้ท่านทราบนั้น คือความจริงว่ามนุษย์ทุกคนนั้นจะมาถึงจุดจบเดียวกัน คือความตายครั้งที่สอง แต่พระเจ้าได้ทรงรักมนุษย์มาก พระองค์เห็นใจทรงห่วงใยชีวิตของเราทั้งหลาย พี่น้องที่รักครับ พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมทางรอดซึ่งเป็นทางเดียวให้กับเราไว้แล้ว นั่นก็คือทางพระเยซูคริสต์ พระองค์เป็นทางเดียวและเป็นผู้เดียว ที่สามารถช่วยเราออกจากบึงไฟ หรือที่เรียกว่าความตายครั้งที่สองได้ เพราะหากพระเจ้าไม่ช่วยมนุษย์แล้ว เราก็คงไม่มีทางหนีพ้นแน่นอน แต่พระคัมภีร์ได้บอกเราว่าพระเจ้าทรงรักโลกดังนี้ คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ ความจริงจากพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อที่สิบหก พี่น้องที่รักครับ หากบึงไฟคือความพินาศ พระเยซูคริสต์ก็คือ ผู้ช่วยเราออกจากความพินาศนั้น คำว่าพินาศอาจจะไกลจากความคิดความรู้ของเรา แต่ความจริงมันกำลังรอเราอยู่ และ ความตายในฝ่ายวิญญาณเท่านั้นจึงจะสามารถพิสูจน์ได้นะครับ แต่ว่าอย่ารอให้ถึงวันนั้นเลยครับ ขอเชิญชวนทุกท่านที่จะเข้ามารับเอาหลักประกัน ในชีวิตนี้ก่อน หลักประกันที่ว่านี้ก็คือการที่เราได้รู้จักกับพระเยซูคริสต์ พระเจ้า พระผู้ช่วยให้รอด องค์เจ้านาย องค์เจ้าชีวิตของเรา พระองค์คือผู้เดียวนะครับพี่น้องครับที่จะช่วยเราให้ออกจากความพินาศนิรันดร์นี้ได้ ความพินาศนิรันดร์ก็คือบึงไฟหรือความตายครั้งที่สองที่เตรียมไว้สำหรับ มารซาตาน วิญญาณชั่ว และใครก็ตามที่ปฏิเสธ ข่าวประเสริฐนี้ปฏิเสธพระเยซูคริสต์ ตามที่ผมได้นำเรียนให้กับพี่น้องนั่นเอง ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ พระเยซูจึงเป็นหลักประกัน เป็นตั๋วสำคัญนะครับ ที่จะช่วยเรา ให้หลุดพ้นจากบึงไฟ คือการที่เราได้เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ พระองค์เป็นพระเจ้า ทรงเป็นผู้เดียว ทรงเป็นผู้เดียว ที่จะช่วยเราได้นะครับ พระองค์มาเพื่อใช้หนี้บาปแทนมนุษย์ ขอพระเจ้าช่วยเราให้เราเข้าใจความจริงนี้ หากเราได้รู้จักกับพระเยซูวางใจในพระองค์ เราจะไม่พินาศทั้งชีวิตนี้และ ในชีวิตหลังความตาย นี่คือสาระสำคัญที่ผมอยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้องในวันนี้นะครับ ดังนั้นขอพระเจ้าอวยพร ขอพระเจ้าช่วยให้เราเข้าใจความจริงในข้อนี้นะครับ พระเยซู สามารถช่วยเรา ให้ออกจากความพินาศและบึงไฟ หรือความตายครั้งที่สองนี้ได้ ขอพระเจ้าช่วยเรา ขอพระเจ้าอวยพรครับ